อีกหนึ่งตำนานไม้ ที่กำลังจะหายจากพื้นถิ่นอย่างถาวร เราจะบรรจุต้นไม้ชนิดนี้ไว้ ในตำนาน สวัสดีครับทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมใน playlist นี้ครับ ต้นไม้ในตำนาน เดี๋ยวมาดูครับว่าต้นไม้ชนิดนี้คือต้นอะไร
ใช่แล้วครับ อย่างที่ผมเกริ่นมานะครับ ว่าต้อง บรรจุ ต้นไม้ชนิดนี้ไว้ ใน playlist ตำนานไม้ครับ เพราะว่าแต่บ้านผมเนี่ย เมื่อก่อนนะมีเยอะ แต่เดี๋ยวนี้ ชักจะหาดูไม่ได้แล้วนะครับนะ ก็อย่างที่บอกครับ ต้นไม้ชนิดนี้ถ้าผมเอ่ยชื่อขึ้นมา ผมบอกว่าเนี่ยคือต้นลำแพน พี่น้องหลายท่านที่คุ้นเคยอยู่กับ ลำแพน ที่เป็นลำแพน ที่อยู่บริเวณ ชายฝั่ง สายคลองน้ำกร่อยนะครับพูดง่ายๆว่าสายคลองทะเลนั่นแหละนะครับ ก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันใช่เลยนะ ก็จริงๆแล้วนะพี่น้องครับ ลำแพนมันก็มีสอง ชนิดนะครับนะ ชนิด ที่อยู่ ริมชาย ป่า โกงกางนะครับมันมันก็คล้ายๆกับต้นโกงกางพวกนี้ครับนะ นั่นก็คืออีกชนิดหนึ่งนะครับ และนี่ก็คืออีกชนิดหนึ่งนะครับที่มันอยู่ บนภูเขาหรือว่าบนพื้นที่ราบสูงนะครับ แต่มันก็มีอุปนิสัยเนี่ยชอบ ที่จะอยู่กับ ริมริมห้วยริมคลองนะครับพี่น้องครับ ลำแพนป่านะครับ แล้วก็ยังมีชื่อที่เรียกตามท้องถิ่นอีกเยอะแยะนะครับ ลักษณะลำต้นนะครับ ก็อาจจะมีตุ่ม นะมีตุ่ม <laughs> ดูขรุขระสักนิดนะครับนะแต่มันก็จะมีริ้วรอยนะ ของการ ที่เป็นริ้วแตกนะครับ และที่สำคัญครับใบนะตรงใบของเขาเนี่ยก็จะอยู่แบบนี้ครับนะ เป็นก้านใบลงมาครับแล้วก็มีใบแตก แขนงออกทั้งสองฝั่งนะครับสลับกันลงมานะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยครับ ปลายก้านใบเนี่ย เขาจะไม่ได้กลมมนนะ เขาจะเป็นเหลี่ยมครับ แล้วเดี๋ยวผมจะหา กิ่งก้านที่มัน แห้งแล้วนะให้ดูนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมพี่น้องก็จะมองเห็นว่า มันเป็นเหลี่ยมนะ <laughs> นี่แหละครับ ลักษณะของ ปลายก้านใบนะครับ ถ้าเราดูนะครับโดยรวมแล้วนะ เขาก็จะมี ใบ ที่เป็นใบ อยู่ที่ยอดนะครับนะ จะออกไปทางสี แดงแดงชมพูนะครับนะ ในกล้องเนี่ยมันย้อนแสงนะครับนะ แน่นอนครับหากต้นเนี้ย มันเกิดมีดอกมีผลขึ้นมาวันไหน ผมจะอัปเดตให้พี่น้องดูกันเลยนะครับ และ ภาพที่ขึ้นอยู่หน้าจอหน้าตอนนี้นะครับพี่น้องครับ เพื่อยืนยันว่านี่คือลำแพน ภูเขานะครับ ภาพเนี่ยก็คือต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับ อ่ะถ้าใครอยากดูเต็มๆนะถ้าอยู่แถวแถวร่อนพิบูลนะครับ นี่คือต้นไม้มรดกแห่งแผ่นดินนะครับ ก็คือต้นลำแพน ที่ ที่เขาวังเขาวังนะของอำเภอร่อนพิบูลครับพี่น้องครับนะ เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสนะผมจะสืบไปนะสืบไปขอถ่ายคลิปก็ดูสักหน่อยนะครับนะ ผมเองก็ไม่รู้นะว่าอยู่ตรงไหนนะแต่แต่รู้ในข้อมูลบอกว่าอยู่ร่อนพิบูลนะแต่ไม่รู้อยู่ตำแหน่งไหนนะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับ จะพาพี่น้องไปดูก็แล้วกันนะครับแต่มันมีลูกมีดอกนะฮะคล้ายๆกับพวกลำแพนที่อยู่ ริมทะเลนั่นแหละครับนะ แต่เพียงแต่ว่า อาจจะแตกต่างกัน ตรงใบนะตรงใบ ถ้าเป็นลำแพนที่อยู่ริมทะเลก็จะมีตรงใบอย่างนี้ครับพี่น้องครับ ใบเขาก็จะมนๆนะนะแค่มนๆนะครับ ก็เป็นไม้ประเภท ไม้ริมทะเลแหละไม้อะไร ไม้กงกลางอะไรประมาณนี้ครับนะก็ไปประเภทโน้นนะครับ แต่เจ้าพวก ลำแพนป่าเป็นไม้ขนาดใหญ่นะครับ สูงได้ถึงสามสิบเมตรนะครับนะอย่างที่ผมขึ้นภาพให้พี่น้องดูนะ มาอีกรอบครับ นี่คือภาพนะต้น ลำแพนนะที่อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ อยู่ที่อำเภอร่อนพิบูลครับนะ ผมเนี่ยไม่รู้ว่าอยู่ตรงตำแหน่งไหนนะครับแต่เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยก็จะได้ไปถ่ายกันนะเป็นมรดกของแผ่นดินเป็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่เลยนะครับ อยู่มาเนี่ย เป็นหลักร้อยปีแล้วครับนะเนี่ย สุดยอดมากนะครับ ลำแพนนะครับ อ่าพี่น้องนะถ้าดูคลิป อ่าแป๊บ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 เนี่ยอาจจะเข้าใจผิดผมอีกนะ อ่าผมนำเสนอผิดอีกนะครับ
Oh no.
ไม่ผิดนะครับเมื่อก่อนอ่ะผมจำได้ต้นมะซ่านนะครับ มีพี่น้องท่านหนึ่งนะคอมเมนต์มาผมบอกมะซ่านเนี่ยมันเล็กกว่านี้มัน โหพี่น้องครับมะซ่านมันก็มีสองแบบ มันมีมะซ่านเล็กมะซ่านใหญ่นะครับนะ เนี่ยลำแพนเอาอีกแล้ว <laughs> ถ้าดูไม่จบนะถ้าดูคลิปไม่จบนะ ก็มามาเหวี่ยงใส่ผมอีก <laughs> ก็มันเป็นลำแพนป่านะฮะต้นไม้นะอย่างที่ผมเคยบอกอยู่เป็นประจำครับพี่น้องครับ ในเรื่องของชื่อต้นไม้นะครับ บางพื้นที่ชื่อเหมือนกันแต่ต้นไม้คนละอย่างเลยนะครับ บางพื้นที่นะชื่อคนละอย่างแต่ต้นไม้ชนิดเดียวกันก็มีเยอะไปนะครับ และใครรู้จักลำแพนแบบนี้บ้าง เคยกิน เคยกินผลมันผลมันกินได้นะครับผลมันกินได้ เข้าตำรับยาด้วยนะครับนะทั้งทั้งที่อยู่ริมทะเลแล้วก็ที่อยู่ในป่าเลยนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ โดยเฉพาะลำแพนในป่านะลำแพนเขาเนี่ยว่ามีรสชาติเป็นยังไงนะ ผมเนี่ยผมจำไม่ได้นะผมเคยกินหรือเปล่าเมื่อนานมาแล้วนะครับ สมัยที่มันยังมีเยอะๆต้นมันโตๆนะครับเยอะ แต่เดี๋ยวนี้ มันชักจะหมดแล้วนะครับผมก็เลยต้องนำมาบรรจุไว้ใน ตำนานไม้ครับ เปิดจุดนี้มาหลายคนบอกคุณคุณแล้วหลาวเรื่องนี้อ่ะ <laughs> แน่นอนครับ ถ่ายในระยะไกลสักหน่อยครับ เพื่อโชว์ศักยภาพ ของไมค์ไร้สาย พี่น้องท่านใดนะครับที่ทำคลิปอยู่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับไมค์ไร้สายลองพิจารณาดูครับ เพื่อความ smooth ในการทำคลิปเราอาจจะตั้งกล้องไว้แล้วก็เราก็เดินไป พูดไป เสียงเนี่ยสามารถจูนรับกันได้ สิบเมตรครับ ผมพิสูจน์มาแล้วนะสิบเมตรเนี่ยถึงนะครับ นี่เลยครับไมค์ไร้สายนะฮะลองดูพี่น้องครับ ราคาหลักร้อยนะ มีระบบ ตัดเสียงรบกวนนะได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ ลองดูครับ กดไปที่หน้าจอนะก็จะขึ้นเป็นโลโก้หรือที่ตะกร้าที่ผมปักไว้ใต้คลิป ลองดูพี่น้องครับ ว่าสุดยอด จอดเอง เอาละครับพี่น้องครับและนี่ก็คือเรื่องราว ของ ชื่อต้นไม้และตำนานต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่ผมบรรจุไว้ ใน playlist ตำนานไม้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชม ฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ตอนนี้สวัสดีครับ
ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดูสองคลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ